กรณีที่ผู้ป่วยสงสัยว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น หรือมีความสงสัยว่าตนเองอาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เราก็แนะนำว่าผู้ป่วยควรจะเข้ารับการตรวจ ปัจจุบันนี้การตรวจไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ การตรวจเลือด การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่การตรวจไขกระดูก การตัดชิ้นเนื้อนั้นสามารถทำได้อย่างง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ภายใต้การควบคุม และก็ความระมัดระวังของแพทย์นะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์อารบ คูหาภินันท์ อายุรแพทย์สาขาโลหิตวิทยา สังกัดสาขาโลหิตวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลครับ การวินิจฉัยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หัวใจสำคัญก็คือเราจะต้องได้เนื้อเยื่อที่ถูกต้องนะครับ การได้รับเนื้อเยื่อที่ถูกต้องก็คือการตัดชิ้นเนื้อจากบริเวณที่สงสัยว่าเป็นโรค เช่นตัดต่อมน้ำเหลือง หรือ ตัดจากชิ้นเนื้อที่เราสงสัยนะครับ เพื่อจะส่งการตรวจทางพยาธิหรือตรวจเนื้อเยื่อ และอาจจะมีการย้อมพิเศษต่างๆในเนื้อเยื่อเหล่านั้น เพื่อให้ได้รู้การวินิจฉัยโรคที่แท้จริง สำหรับอื่นๆก็คือการตรวจเพื่อการกำหนดระยะของโรคนะฮะ ซึ่งประกอบด้วยการตรวจเลือดนะครับ เพื่อดูความสมบูรณ์แข็งแรงของอวัยวะต่างๆนะครับ รวมไปถึงการตรวจภาพทางรังสีวิทยา เช่นการทำที่เราเรียกว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือการทำเพทสแกน เพื่อจะรู้ว่ามีโรคอยู่ที่ไหนบ้าง อีกอย่างก็คือการตรวจไขกระดูก เป็นการเอาเข็มเจาะเข้าไปในกระดูก เพื่อดูดเอาไขกระดูก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะดูว่ามีการกระจายของโรคเข้าไปในไขกระดูกหรือไม่ การตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพื่อการวินิจฉัยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เป็นหัวใจสำคัญของการวินิจฉัยโรคนะครับ การตัดชิ้นเนื้อเนี่ยก็จะต้องขึ้นกับแพทย์นะครับ ที่จะประเมินว่าบริเวณไหนที่เหมาะสมในการที่จะตัด เช่น ถ้ามีก้อนต่อมน้ำเหลืองโตหลายตำแหน่ง เราอาจจะเลือกตัดบริเวณที่ตัดแล้วง่ายที่สุด หรือน่าจะเป็นตำแหน่งของโรคมากที่สุดนะครับ แต่ก็ตามในชิ้นเนื้อบางครั้งที่โรคอยู่ในตำแหน่งที่ตัดลำบาก เช่นอยู่ในช่องอก หรือว่าอยู่ในช่องท้อง เราอาจต้องปรึกษาทางคุณหมอบางสาขานะครับ เช่นคุณหมอทางการเจาะชิ้นเนื้อนะครับ คุณหมอก็จะใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้เข็มสอดเข้าไป เพื่อจะไปตำแหน่งของโรคที่อยู่ข้างในนะครับ เช่นในช่องท้อง แล้วก็ใช้เข็มเจาะเนี่ยดูดเอาชิ้นเนื้อนั้นออกมา เพื่อไปส่งตรวจทางพยาธิวิทยา การตรวจเลือดนั้นเป็นการที่จะบอกว่าร่างกายของผู้ป่วยนั้นมีสุขภาพแข็งแรงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นการตรวจทั้งการทำงานของอวัยวะต่างๆที่สำคัญ เช่นการทำงานของไต การทำงานของตับนะครับ การตรวจทางระบบภูมิคุ้มกันนะฮะ เพื่อที่จะดูว่ามีโรคประจำตัว หรือมีความสมบูรณ์แข็งแรงของอวัยวะต่างๆ มากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะประเมินก่อนที่จะทำการรักษาด้วยการใช้ยาต่างๆ การเจาะไขกระดูกเป็นวิธีหนึ่งในการประเมินระยะของโรคที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั้นเป็นโรคที่อาจจะมีการกระจายของโรคไปในทั่วร่างกายได้นะฮะ หัวใจสำคัญอีกอันนึงการกระจายของไขกระดูก เพราะไขกระดูกเป็นโรงงานที่ใช้สร้างเลือดทั้งหมดในร่างกายนะฮะ การตรวจไขกระดูกนั้นเราจะใช้เข็มนะครับ ขนาดใหญ่กว่าเข็มฉีดยาเล็กน้อยนะครับ ตรวจบริเวณกระดูกด้านบริเวณสะโพกเป็นส่วนใหญ่ โดยก่อนให้ก่อนทำเราก็จะมีการฉีดยาชานะครับ แล้วก็ใช้เข็มเจาะเข้าไป ความเจ็บปวดนั้นมีความเจ็บปวด มากกว่าการเจาะเลือดเพียงเล็กน้อยนะครับ ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยมี ผลข้างเคียงส่วนใหญ่เกิดขึ้นน้อยมาก การตรวจทางรังสีวิทยาที่สำคัญสำหรับการตรวจวินิจฉัยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เราใช้บ่อยก็คือการทำ ซี ที สแกน หรือเราเรียกว่า เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะทำ บริเวณคอ บริเวณหน้าอก แล้วก็บริเวณช่องท้อง นานๆครั้งถึงจะทำในบริเวณอวัยวะอื่นเช่นในสมอง การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นั้น เป็นการใช้รังสีนะครับ เหมือนฉายภาพนะครับทำให้เราเห็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองหรือบริเวณโรคตามที่ว่าอยู่ในบริเวณต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เรารู้ทั้งตำแหน่งของโรค รู้ทั้งขนาดของโรคนะครับทำให้เราสามารถที่จะกำหนดระยะของโรคได้ ข้อเสียของ ซี ที สแกน ก็คือจำเป็นที่ต้องมีการฉีดสาร เขาเรียกว่าสารทึบแสงนะฮะ เพื่อทำให้เกิดภาพขึ้นมาอย่างชัดเจน ในฟิล์มเอ็กซเรย์นะฮะ ในบางคนที่มีการแพ้ ถ้ามีการแพ้สารเหล่านี้อาจทำให้เวลาฉีดเข้าไปอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับ รวมไปถึง ซี ที สแกน ที่มีการฉีดสารรังสีนั้น ถ้าคนไข้มีการทำงานอวัยวะต่างๆ เช่นไตไม่ค่อยดีเนี่ย อาจจะทำให้มีเกิดความเสื่อมของไตได้นะครับ แต่แล้วก็ตามคุณหมอที่ทำก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ป่วยมากที่สุด สำหรับการตรวจ เพท สแกน นั้นเป็นการตรวจวิธีใหม่นะครับ หลักการจะทำคล้ายๆกับ ซี ที สแกน เพียงแต่จะเพิ่มสารพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสารตัวนี้ จะฉีดเข้าไปในร่างกายคนไข้ และจะเข้าไปอยู่ในมะเร็งนะฮะ โดยมะเร็งนั้นเป็นเซลล์ที่มีการเจริญเติบโตสูง ก็จะดูดซึมสารนี้เข้าไปมาก เมื่อทำการเอ็กซเรย์พิเศษที่เรา เพท สแกน เนี่ย มันไอสารนี่จะทำให้เกิดการเรืองแสงขึ้นมา เกิดเป็นภาพปรากฏขึ้นมาใน ฟิล์มเอ็กซเรย์ เป็นการตรวจที่มีความสำคัญ ในปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะว่าสามารถทำให้เรารู้ทั้งขนาดและตำแหน่งของโรค แล้วก็รู้ด้วยว่าตำแหน่งไหนเป็นโรคจริงๆ หรือไม่ใช่โรคนะครับ แต่มีข้อเสียก็คือ ราคาค่อนข้างจะสูง นะครับ มากกว่า ซี ที สแกน ประมาณ สอง เท่านะครับ แล้วก็มี โรงพยาบาลหรือสถาบันที่สามารถที่จะตรวจเพทสแกนได้ไม่กี่แห่งในประเทศไทยครับ การตรวจพิเศษอื่นๆจะต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ เช่นในผู้ป่วยซึ่งมีโรคอยู่ในกระเพาะลำไส้ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก อาจจำเป็นต้องมีการตรวจด้วยการส่องกล้อง เข้าไปในกระเพาะหรือลำไส้ เพื่อจะถ่ายรูปว่ามีโรคอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง แล้วก็มีการเจาะชิ้นเนื้อโดยผ่านทางกล้องนะครับ เพื่อรับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดใด หรือในกรณีที่โรคอยู่ในสมองนะครับ หรือในไขสันหลัง เราจำเป็นที่จะต้องมีการตรวจน้ำหล่อเลี้ยงสมอง หรือเราเรียกว่าน้ำไขสันหลังก็ได้นะครับ เพื่อที่จะตรวจว่ามีโรคอยู่อยู่บริเวณนั้นหรือไม่ จากประสบการณ์ที่พบมาในผู้ป่วยหลายท่านนะครับ ที่เจอบ่อยที่สุดก็คงเป็นเรื่องความกังวลใจในการรักษานะครับ ปัจจุบันนี้ก็ต้องขอบอกว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์นั้นมีมากนะครับ แล้วก็ทำให้การรักษานั้นเป็นประสิทธิภาพสูง โดยที่มีความสะดวกสบาย หรือไม่ลำบากจนเกินไป รวมถึงข้อกังวลอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของผู้สูงอายุนะครับ บางครั้งผู้สูงอายุก็จะกังวลว่าอายุมากแล้วจะรักษาได้ไหมนะฮะ ก็ต้องยืนยันว่าขณะนี้แม้แต่อายุเกือบร้อยปีเราก็สามารถรักษาได้นะครับ คนไข้ก็สามารถผ่านการรักษาได้ เพียงแต่ว่าคุณหมอกับคนไข้จะต้องพิจารณาร่วมกันนะครับ แล้วเราก็จะมีการปรับการรักษาให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนนะฮะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองรู้เร็วรักษาได้